เพราะแม่ไม่ดีเอง ให้เขาเบิกล่วงหน้าไปตั้งเยอะ
คุณนายครับ อย่าพูดแบบนี้สิครับคุณนาย คุณหวงคนนี้เรารู้จักเขามาสิบกว่าปีแล้วใครจะนึกว่ามาตลบหลังแบบนี้ได้ล่ะครับ
ของไม่ได้มา จะจ่ายไปแล้วครึ่งหนึ่ง เรารับปากลูกค้าว่าอาทิตย์หน้าจะส่งสินค้าให้ครบเนี่ย เชิญครับ
เฮนสัน
เยาฉิน
เย่าฉิน
อ้าวคุณจู้
คุณป้าอาจง
อ๋อ
พี่ใหญ่ดูจากข่าวเรื่องบริษัทหัวจั่วมีปัญหาอาจทำให้คุณเดือดร้อนฉันเป็นห่วงมากเลยมาดูว่ามีอะไรช่วยไหมอ่ะ
เออเย่าฉินขอบใจมากนะจ๊ะ
แล้วเป็นไงคะหัวจั่วไม่มีของส่งทางนี้ก็ต้องผิดสัญญากับลูกค้าแล้วต้องชดใช้หรือเปล่าอ่ะ
ไม่เพียงแค่นี้ เรายังให้เถ้าแก่หวงเบิกล่วงหน้าด้วย
อะไรนะ
ถ้าภายในหนึ่งอาทิตย์ไม่มีเงินมาสำรอง กลัวว่าโรงงานอาจจะต้องปิดตัวครับ
เอางี้นะไปคุยกับพี่ใหญ่
ฮะ
ไม่ต้องเกรงใจหรอกพี่ใหญ่ห่วงคุณมากรีบโทรมาหาฉันแสดงว่าต้องช่วยแน่
อ๋อคุณจู้ดีไซเนอร์ส่งภาพร่างมาให้แล้วค่ะ พอมีเวลาไหมคะ เดี๋ยวจะส่งให้ดูนะคะ
เรื่องออกแบบไปคุยกับไมเคิลนะฉันให้เขาดูแลแทน
อ๋อค่ะ ค่ะ
พี่ใหญ่
อ้าวมาแล้วเหรอ ไฮแฮนสัน
เรมอน
ได้ข่าวว่าโรงงานมีปัญหาหนักมีอะไรให้ช่วยก็บอกได้เลยนะไม่ต้องเกรงใจหรอก
ขอบคุณมาก
พี่ใหญ่ก็อยากได้เงินหมุนสักก้อนน่ะ
ฮะเอาเท่าไหร่ล่ะ
สิบห้าล้านเหรียญ
พี่ใหญ่ ไม่ว่ายังไงก็ต้องช่วยเขานะ
อืม ฉันบอกตามตรงนะแฮนสัน ถ้าไม่เพราะพ่อเราเสียไปก่อน นายคงแต่งงานกับน้องฉันนานแล้ว และเป็นน้องเขยของฉันเมื่อเป็นคนกันเองแบบนี้ฉันก็ต้องช่วยอยู่แล้ว แต่ว่าเงินสิบห้าล้านไม่ใช่น้อยๆเลยนะ ที่แย่ก็คือ พักก่อนฉันเอาเงินไปซื้อหุ้นหลายตัวเลยไม่ทันไรราคาก็ร่วงทำเอาเงินส่วนตัวในมือพลอยหดหายไปด้วยมันแย่ชะมัดเลย
พี่ใหญ่ เรากู้ในนามบริษัทได้มะ
บริษัทไม่ใช่ของพี่คนเดียวนะยังมีหุ้นส่วนอื่นอีกถ้าจะให้กู้เงินก็ต้องมีของมาค้ำประกันไม่อย่างนั้นแล้วก็พี่จะอธิบายกับหุ้นส่วนยังไงล่ะฮะ
เรมอน เอาอย่างนี้ดีไหม ผมเอาหุ้นโรงงานมาค้ำประกัน
ถึงอย่างนั้นมากสุดก็ให้ได้แค่สิบล้านเท่านั้น
สิบล้านก็สิบล้าน ที่เหลือจะไปหาทางอื่น
โอโอเคสิบล้านนะค้ำด้วยหุ้นยี่สิบเปอร์เซ็นต์เห็นด้วยไหม
ตกลง